เนี่ย
โอเค รู้ไหมทำไมผมมาซื้อตรงนี้
ทำไมคะ
จำผมได้ไหม เคยบวชแล้วเดิน แล้วพี่ก็ใส่ทิชชู่ประจำ
ใส่บาตรใส่บาตร เออ สึกแล้วเหรอ
ใช่
จำไม่ได้
<chuckles>
เพราะฉะนั้น
ผมเห็นก็เลยจำได้
เออสึกนานยัง
อ่า ได้ 4เดือนแล้วครับ
ใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหม
ครับผม
เพราะว่าเราไม่มีเวลาตื่นตอนเช้า
อืม
เรายืนเหม็นเหม็นเยี่ยว
อ๋อได้ โอเค
เราไม่สะดวกตอนเช้าเราก็เลยตอนไหนเราก็ใส่
ไม่เป็นไร
เราคิดว่ามันเป็นของที่ต้องใช้ ไม่ว่าเราไม่ว่าใคร เราก็เลย ใส่ ขอบคุณนะที่กลับมาเราเชื่อหนึ่งอย่างนะ
ครับ
เราคนเราทุกคนมันไม่มีดีหรอกมันต้องมีตำหนิมีอะไรต่ออะไร อย่างกับคนใกล้ตัวเราอะนั่นแหละที่นั่งอยู่มุมนู้นอะมุมหน้าตึกอะ
อืม
แกแบบ แต่เราก็อาศัยแกแต่เราก็ใจร้อนแกยั่วประสาทเรา แต่เราเชื่อว่า ข้อเสียของเราคือตรงนั้นแต่เราเป็นคนที่ชอบให้ ไม่ว่าใครก็ตามให้เถอะ ดีๆกลับมาหาเราเราให้เธอใส่บาตรกับเธอเราไม่คิดว่าเธอจะกลับมาหาเรานะ ขอให้เธอโชคดี
ครับ จำได้อะ
จำไม่ได้
<chuckles> ครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าเธอไม่พูดเออไม่เป็นไร
อะฮะ
ถ้าเธอไม่พูดเราก็ไม่รู้
ครับ
ขอบคุณครับโอ้
ครับผม
จ้ะ